เมืองเบียร์การ์เทนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปปลูกดอกยิปโซฟิล่านะคะ หน้าตาของดอกยิปโซฟิล่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ปลูกกันยังไงนะคะ ก็มาช่วยกันปลูกนะคะเพื่อนๆ ดอกยิปโซฟิล่านะคะ จะเป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้คือการจัดนะคะ ดอกไม้เนี่ย ก็จะจัดแซมเป็นดอกอื่นๆนะคะ ต้นนี้จะเป็นทรงพุ่มนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วส่วนมากนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้จะเป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ในแถบยุโรปนะคะ ก็คืออาจะใช้นะคะ เราจะใช้เง่าหรือรากนะคะ ปลูกนะคะ ก็จะมีอยู่สามเง่าอยู่นะคะ ซื้อมาในห่อหนึ่งนะคะ ห่อนี้อยู่ประมาณ ห้า ยูโรอะค่ะ ห้า ยูโรนี้ก็ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับอัตราการแลกเปลี่ยนของเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อในเมืองไทยนะ อาจจะแพงกว่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นดอกไม้ที่นำเข้านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการขนส่งของยุโรปมาไทยเนี่ย คือถ้าเป็นชนิดเง่าหรือรากเนี่ย ก็จะขอใบอนุญาตพิเศษนะคะ ส่วนมากเขาถึงขายเมล็ดพันธุ์กันมากกว่านะคะ ก็จะใช้นะคะ ก็คือใบไม้แห้งนะคะ เพื่อห่อ หรือเขาเรียกว่าห่มดินนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นกับต้นยิปโซฟิล่านะคะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยตอนนี้นะคะของปลายเดือนมีนาของปีหกสี่เนี่ยยังติดลบอยู่นะคะ ติดลบอยู่ประมาณสามองศา สามสี่ องศานะคะ แต่ก็คือจะเข้าสู่ฤดูอบอุ่นแล้วนะคะ ก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ ตอนนี้ก็คืออ่ากลางวันนี้คืออากาศก็แปรปรวนนะคะ กลางวันอยู่ประมาณ ห้าหก องศา บางวันก็สิบ องศานะคะ คือข่าวพยากรณ์อากาศอาทิตย์หน้านะคะ จะบวกสิบนะคะ แต่ก็มีบางวันอ่ะก็ยังติดลบอยู่นะคะ คือต้นไม้ชนิดนี้นะคะ จะทนหนาวนะคะ ก็คือทนทานนะคะ สะเก็ดน้ำแข็งได้นะคะ คือติดติดลบนะ สามารถอยู่รอดได้นะคะ ก็เลย ปลูกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูที่ปลูกดอกไม้กันแล้วนะคะ เพราะว่าต้องคุมดินด้วยนะคะ ต้องคุมดินก็คือให้ความอบอุ่นนะคะ คุมดินนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีการเอาถ่านนะคะ คือถ่านเนี่ยมารองรอบๆนะคะ เพื่อจะให้ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องหมายของการปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็จำไม่ได้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนนะคะ แล้วบางทีก็จะไปปลูกซ้ำนะคะ ก็เลยจะต้องคล้ายๆกับเป็นกระบะนะคะ แต่ก็เป็นคุม คุมดินแล้วก็คุมลมด้วยนะคะ ก็คือจะมันจะมีลมนะคะ ก็คือให้ความอบอุ่นกับต้นไม้ด้วยอีกระดับหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็ใช้ฐานนะคะ ก็คือฐานนี้จะเป็นฐานหินนะคะ ก็คือฐานนี้ก็คือเอามาจริงๆฐานนี้ก็คืออยู่ในสวนแล้วนะคะ ก็เอามาคุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ความอบอุ่นกับดอกไม้นะคะ ก็เป็นกระบะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็คือต้นนี้คือต้นดอกไม้นะคะ ในสวนนะคะ ที่ปลูกเองนะคะ บางส่วนก็กำลังเบ่งบาน บางส่วนก็ร่วงโรยไปแล้วนะคะ อ่า เพราะว่าเขาจะมีปฏิทินการผลิตดอกออกผลของเขาของแต่ละชนิดนะคะ อันนี้ดอกนาร์ซิสนะคะ ก็โหสวยนะคะ ก็คือภาคภูมิใจมากที่ปลูกเองนะคะ ก็ดอกไม้ในสวนเหมือนกันนะคะ บางทีก็จำไม่ได้นะคะว่าชื่ออะไร ต้องมานั่งดูเพราะว่าปลูกดอกไม้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ดอกทิวลิปก็จะเบ่งบานนะคะ ดอกทิวลิปนี่ก็เยอะมากเหมือนกันเลยนะคะ ที่ปลูกก็ให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆคนไหนปลูกผักหรือปลูกดอกไม้อะไรบ้างในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็ใต้คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ